ครับ นอกเหนือไปจากมือคลัตช์แล้ว ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือขาดันคลัตช์นะครับ ซึ่งตรงนี้เครื่องยนต์จะประกอบมาสำเร็จอยู่แล้ว เราแค่ประกอบสายนะครับ โดยร้อยผ่านหูยึดในฝั่งขวาของเครื่องยนต์นะครับ ร้อยผ่านมาปุ๊บ จะมีตัวตั้งสายก็ร้อยผ่านมาเหมือนการร้อยสายเบรกจักรยานปกตินะครับ ร้อยผ่านมาถึงตัวขาดันคลัตช์นะครับ แล้วเรา มันจะมีตัวทองเหลืองตัวนี้ เอาไว้ล็อกสายเคเบิลนะครับ ก็หลังนั้นเราร้อยสปริงเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ร้อยสาย แล้วก็เราก็เอาตัวทองเหลืองเนี่ย พอเราตั้งคลัตช์เรียบร้อยแล้วก็ล็อก คือเราไม่ต้องดันคลัตช์ไปสุดนะครับ คือเราปล่อยคลัตช์ให้มันออกมาฟรีๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเมื่อคลัตช์ไม่ถูกบีบดังเช่นในภาพนี้นะครับ ก็คือคลัตช์จะจับตัว ให้เราล็อกสายปุ๊บ แล้วเวลาทำงานมันจะบีบ ขาดันคลัตช์ก็จะโยกเข้าไปแบบนี้ ก็คือคลัตช์จะคลัตช์จะจากทำให้ล้อหลังหมุนได้ แล้วเมื่อเราปล่อยคลัตช์เพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ หรือให้เครื่องยนต์ทำงาน ขาดันคลัตช์ก็จะถูกดันออกมา เครื่องยนต์ก็จะจับตัวแล้วก็จะขี่ไปได้ครับ แล้วก็มาถึงชิ้นส่วนสำคัญอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือท่อไอเสีย โดยท่อไอเสียตัวนี้นะครับ จะประกอบมาสำเร็จรูปเป็นตัวท่อแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่มากับเครื่องยนต์นะครับ วิธีการประกอบก็ไม่ยากเลยครับ ก็คือมันจะออกแบบให้หลบท่อหน้าของเฟรมอยู่แล้ว เราแค่ทำการถอดน็อตและแหวนที่คาอยู่ที่น็อตคอท่อเสียออกมาให้หมดนะครับ แล้วเพราะว่าที่ตัวคอท่อเนี่ยมันมีประเก็นสีแดงๆอยู่ ให้เราจัดการสวมคอท่อเข้าไปที่ตัวคอท่อตัวพอร์ตไอเสียนะครับ แล้วก็ให้ตรงกับรูน็อต สวมเข้าไปให้สนิทโดยที่ไม่ต้องลองแหวนอะไรเลยนะครับ แล้วจัดการใส่แหวนที่ให้มาฝั่งละสองตัว โดยเอาแหวนสปริงไว้ด้านนอกนะครับ แล้วจัดการขันให้แน่น ให้แน่นพอประมาณนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าเดี๋ยวคอท่อตัวน็อตมันจะขาด แล้วส่วนด้านล่างเนี่ย สิ่งที่ให้มาอีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นหูยึดท่อเสียนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวประคองไม่ให้ท่อเสียบิดเบี้ยวเสียรูป โดยตัวเอาแผ่นอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ตัวหลักๆที่รัดปลายท่อเนี่ย เวลาให้มามันจะเป็น มันจะ มันจะยืดออกมาตรงนะครับ ให้เราดัดโค้งเข้ากับปลายท่อแล้วก็รัดกับตัวแผ่นรัด ตัว ตัวแผ่นรัดอีกอันหนึ่งนะครับ ที่มันจะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมยาวๆ พอเราร้อยเข้าไปปุ๊บ เราต้องทำการดัดตัวแผ่นตัวนี้ให้เข้ากับจุดยึด ซึ่งเราสามารถยึดกับอะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นน็อต อย่างกรณีนี้ผมยึดกับตัวน็อตแท่นเครื่องด้านนี้นะครับ